มาให้อาหารปลากัน วันนี้วันที่ 30 ตุลาวันศุกร์สิ้นเดือน ปลาที่เห็นเนี่ย โอ้มดแดงก็กัดจริง ต้องเคาะเรียกมันนิดนึง นี่เคาะเรียก ที่เห็นนั่นก็มีปลานิล ปลาดุกปลาสวาย ปลายี่สก ปลาสวายเยอะ มดขึ้นเต็มเลย ทำไงดีล่ะเนี่ย เทเทเท ตัก บุฟเฟ่ <laughs> เอา บ่อปลานี้พื้นที่ประมาณ2 งานเศษๆนะ ของ ชลประทานไม่ปล่อยน้ำมาน้ำในบ่อปลาก็เลย ตื้นหน่อย พวกปลาแรด ปลานิลเนี่ยมันจะกินสู้ ปลาสวายไม่ได้ ช้ากว่า